สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมช่องมงคลพระเครื่องทั่วไทยนะครับผมวันนี้นะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับพี่ๆครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผม ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สาม ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง นะครับพี่ๆครับสามารถโทรและแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวน้องมาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งก่อนเลยนะครับผม รายการที่หนึ่งนะพี่ๆนะจะเป็นตะกรุดนะดอกนี้ยาวมากนะครับผมตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมเป็นเลี่ยมสามห่วงแล้วก็ยาวมากเลยนะครับผมเลี่ยมเก็บเนื้อไว้ให้แล้วนะครับผมอัดกรอบไว้ให้แล้วนะครับรายการที่หนึ่งนะน้องเปิดราคาเลยนะครับผมราคาอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับต่อที่รายการที่สองนะครับผมรายการที่สองจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะครับผมถักเชือกนะครับผมถักเชือกมานะครับผมนี่นะ นี่นะครับตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆครับรายการนี้นะครับผมรายการที่สองนะครับน้องเปิดราคาอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับผมวันนี้สามร้อยบาททุกรายการนะครับผมไม่มีค่าจัดส่งใดๆ <coughs> ทั้งสิ้นนะครับผม อ่าไปกันต่อเลยนะครับต่อที่รายการที่สามนะครับผมรายการที่สามจะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับผมจะเป็นพระเก่งหลวงปู่ทวดนะครับผม นี่นะ พิมพ์นิ้วกระดกนะครับผมพิมพ์นิ้วกระดกนะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่สามนะครับนี่นะ รายการที่สามนะครับ ผมลืมเปิดไฟอันหนึ่งอ่ะนี่นะครับผม ขออภัยด้วยนะครับลืมเปิดไฟ <laughs> นี่นะพี่ๆนะ รายการที่สามนะมาพร้อมกล่องเลยนะครับผมมาพร้อมกล่องสวยๆเลยนะครับผมพิมพ์นิ้วกระดกนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ ใต้ฐานจะยิงเลเซอร์เป็นยิงเลเซอร์มาด้วยนะครับผม หนึ่งสี่สามเจ็ดนะครับผมรายการที่สามนะครับพี่ๆครับรายการที่สามนะครับไปกันต่อที่รายการที่สี่นะครับผม รายการที่สี่นะครับผมจะเป็นหมูป่านะครับผมหมูป่ามหาเวทนะครับหลวงพ่อผาดนะครับผมหมูป่าหลวงพ่อผาดนะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่สี่นะครับผมใต้ฐานจะอุดตะกรุดมาด้วยนะครับผมนี่นะ นี่นะครับผมฝังตะกรุดมาด้วยนะครับผมหมูป่าหลวงพ่อผาดรายการที่สี่นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่รายการที่ห้าเลยนะครับผมรายการที่ห้านะครับ นี่นะครับผม รายการที่ห้าจะเป็นพระปิดตานะครับผมพระปิดตา นี่นะครับหลวงพ่อแก้วนะครับผมเนื้อผงกรานะครับผมนี่นะเนื้อผงกะรานะครับผม รายการนี้นะครับผมรายการที่ห้านะครับต่อที่รายการที่หกนะครับผมรายการที่หกนะครับ อันนี้ นี่นะครับผมจะเป็นพระแต่ไม่ใช่พระกิ่งนะพี่นะไม่มีกิ่งนะไม่ได้อุดกิ่งมานะครับผม อ๋อเป็นกิ่งนะครับขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับผมจะเป็นพระกิ่งปวเรศนะครับผม นี่นะเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการนี้นะรายการที่หกนะครับผมนี่นะรายการที่หกนะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับผม ต่อกันที่รายการที่เจ็ดนะครับผมรายการที่เจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับผมเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ารายการที่เจ็ดนะครับต่อที่รายการที่แปดนะครับผมรายการที่แปดครับพี่ๆครับจะเป็นพระขุนอ่าขุนแผนอ่าไม่ใช่ขุนแผนครับขออภัยด้วยนะครับผมเป็นพระร่วงรางปืนนะครับนี่นะ จะเป็นพระร่วงรางปืนนะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการที่แปดนะครับผมรายการที่แปดนะต่อที่รายการที่เก้านะครับผมรายการที่เก้านะครับผมจะเป็นพระ พิมพ์ดีดน้ำมนต์นะครับผมนี่นะ หลวงปู่หมุนนะครับผมหลวงปู่หมุนพิมพ์ดีดน้ำมนต์นะครับผมจะเป็นพระพุทธนะนี่นะครับอุดกิ่งมีกิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นพระกิ่งนะครับผม หลวงปู่หมุนนะครับผมพิมพ์ดีดน้ำมนต์ครับพี่ๆครับนี่นะ รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการนี้รายการที่เก้านะครับอุ้ย ขออภัยด้วยนะครับต่อที่รายการที่สิบนะครับผมรายการที่สิบนะครับผมจะเป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับผมนี่น่าจะทำย้อนยุคนะครับผมทำย้อนยุคถึง สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับผม รายการนี้นะครับผมรายการนี้รายการที่สิบนะครับผมรายการที่สิบนะต่อที่รายการที่สิบเอ็ดนะครับผม รายการที่สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อสดครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับนี่นะเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับผม เดี๋ยวผมต้องกดกล้องลงต่ำนิดนึงไหม ถ้าไม่งั้นไฟเข้าเนาะนี่ เหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมอยู่ในกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อที่รายการที่สิบสองนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมกับลูกศิษย์นะครับพี่ๆครับนี่ด้านหลังจะเป็นยันสีนะครับผมเลี่ยมกรอบ สวยๆนะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำเอ่อเลี่ยมกรอบอ่าชุบเงินนะครับชุบเงินนะ นี่นะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่สิบสองนะครับต่อที่รายการที่สิบสามนะครับผมจะเป็นหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้านะครับผม หลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้านะครับรายการนี้ครับผมรายการที่สิบสามนะครับผมรายการที่สิบสามนะต่อที่รายการที่สิบ สี่เลยนะครับผมรายการที่สิบสี่นะครับผมจะเป็นเหรียญเสด็จเตี่ยนะครับผมกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับผม เสด็จเตี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมและหลายคณาจารย์เลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการที่สิบสี่นะครับผมรายการที่สิบสี่นะครับต่อที่รายการที่สิบห้านะครับผมรายการที่สิบห้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับผมรายการที่สิบห้านะครับนี่นะ พี่ๆท่านใดนะครับผมเข้ามาแล้วถ้ายังอมองไม่ชัดหรือว่ายังไงสามารถแอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมต่อที่รายการที่สิบหกนะครับผมสิบหกจะเป็นเพชรพญาธรเนื้อเนื้อทองแดงนะครับผมนี่นะเนื้อโลหะหนักอยู่นะนี่นะครับผมจะเป็นเพชรพญาธรนะครับมีงานไม้ด้วยอันนี้แต่ผมเห็นเพิ่งได้มาเลยนะครับผมนี่เป็นงาน โลหะนะครับผม รายการนี้นะครับผมรายการที่สิบหกนะครับต่อที่รายการที่สิบเจ็ดนะครับผมรายการที่สิบเจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับผมเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมคมแบบนี้เลยนะครับผม ต่อที่รายการที่สิบแปดนะครับผมรายการที่สิบแปดนะจะเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับผมรายการที่สิบแปดนะครับผมด้านหลังจะเป็นยันห้านะครับผม นี่นะเลี่ยมกรอบสแตนเลสแต่ไม่ได้อันนี้ไม่ได้กันน้ำนะไม่ได้เลี่ยมกรอบกันน้ำนะกันไหมเอ่ย น่าจะไม่กันนะ นี่นะครับผม รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่สิบ แปดนะครับผมรายการที่สิบแปดนะครับต่อที่รายการที่สิบเก้านะครับผมรายการที่สิบเก้าจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่สิบเก้านะครับ ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบเลยนะครับผม รายการที่ยี่สิบนะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมเหรียญเสด็จพ่อรอห้าเหรียญใหญ่มาก <coughs> เหรียญนี้นะครับผมเหรียญใหญ่มากเลยหนาด้วย นี่นะครับผม รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการนี้นะครับผมรายการที่ ยี่สิบนะครับผม นี่นะครับฝากพี่ๆเข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องชายหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมงคลพระเครื่องนะครับผม วันนี้นะครับผม อี พี ที่หนึ่งร้อย เจ็ดสิบสองนะครับผมรายการละสามร้อยบาทฟรีค่าจัดส่งทุกรายการนะครับผมต่อที่รายการที่ยี่สิบสองเลยนะครับผมรายการที่ยี่สิบสองนะครับผมจะเป็นพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะครับผมรายการที่ยี่สิบ อ๋อรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับต่อที่รายการที่ยี่สิบสองนะครับผมรายการที่ยี่สิบสองจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับผมเหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับผม อ่านี่นะครับ อันนี้จะออกวัดนอกนะครับผมนี่นะ จะออกวัดแม่น้ำคูเก่านะครับผมหลวงปู่ทิมนะออกวัดแม่น้ำคูเก่านะครับผมออกต่างวัดนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับต่อที่รายการที่ยี่สิบสามนะครับผม รายการที่ยี่สิบสามครับพี่ๆครับจะเป็นเบี้ยแก้นะครับผมนี่นะ เดี๋ยวผมดูเขย่า เป็นเบี้ยแก้นะครับผมเบี้ยหอยเบี้ยแก้นะครับแก้ขุนไสยมนต์ดำนะครับผมรายการที่ยี่สิบสามนะครับต่อที่รายการที่ยี่สิบสี่นะครับผม รายการที่ยี่สิบสี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่หงนะครับผมรุ่นแรกนะครับผมเลี่ยมกรอบพลาสติกอ่ารุ่นหนึ่งนะครับรุ่นหนึ่งนะครับผมฉลองแปดสิบปีนะครับ รายการนี้ครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับผมรายการที่ยี่สิบสี่นะต่อที่รายการที่ยี่สิบห้าเลยนะครับผม รายการที่ยี่สิบห้าจะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับผม จอบหลวงพ่อเงินนะครับผมรายการที่ยี่สิบห้านะครับ นี่นะสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับสามารถอะไรขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมต่อที่รายการที่ยี่สิบหกนะครับผม จะเป็นหลวงปู่หลิวนะครับผมนี่นะหลวงพ่อหลิวนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อหลิวนะ เลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้นะครับหน้าตาองค์พ่อก็สวยอยู่นะนะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบหกนะครับผมรายการที่ยี่สิบหกนะครับต่อที่รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผม รายการที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผมนี่นะสมเด็จวัดระฆังนะครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผม เนื้อแก่งๆแบบนี้เลยนะครับผมต่อที่รายการที่ ยี่สิบ แปด นะครับผมรายการที่ ยี่สิบแปด จะเป็นหยกหยกน้ำผึ้งนะครับผมเป็นหยกนะ นี่นะหยกน้ำผึ้งนะครับ อันนี้เหมือนผมเคยลงไปแล้วรอบนึงนะ นี่นะครับกลับมาลงให้พี่ๆใหม่นะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่ ยี่สิบแปด นะครับต่อที่รายการที่ ยี่สิบเก้า นะครับผมรายการที่ ยี่สิบเก้า ครับพี่ๆครับจะเป็นหลวงพ่อปานขี่หนุมานนะครับผมนี่นะ หนุมาน รายการนี้ครับผมรายการที่ ยี่สิบเก้า นะครับต่อที่รายการที่ สามสิบ นะครับผม สามสิบ จะเป็นไอ้งั่งตาแดงนะครับผมนี่นะไอ้งั่งตาแดง รายการที่ สามสิบ นะครับผมนี่เหมือนมีเลขโค้ด run number ด้วยหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ เลขหกสามนะครับผมไอ้งั่งตาแดงนะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการที่ สามสิบ นะครับผมรายการที่ สามสิบ นะต่อที่รายการที่ สามสิบเอ็ด นะครับผมรายการที่ สามสิบเอ็ด เป็นเหรียญปู่สุขนะครับผมนี่นะ หลวงปู่สุขนะครับรายการที่ สามสิบเอ็ด นะครับผมต่อที่รายการที่ สามสิบสอง นะครับผมจะเป็นเหรียญ เหรียญพระอาจารย์นำนะครับผมนี่นะวัดดอนสารานะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่ สามสิบสอง นะครับผมรายการที่ สามสิบสอง นะครับโอ้โหยันคมๆด้านหลังเลยเรียมกรอบมาสวยแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการที่ สามสิบสอง นะครับต่อที่รายการที่ สามสิบสาม นะครับผมจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัด นี่นะครับผมหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะครับนี่นะเป็นพระปิดตานะครับผมรายการที่ สามสิบสาม นะครับถ้าพี่ๆดูรูปไม่ทันหรือว่าน้องไปไวเกินน้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวน้องจะ สามารถได้รายของรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมต่อที่รายการที่ สามสิบสี่ นะครับผมรายการที่ สามสิบสี่ จะเป็นเหรียญรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับผมนี่นะหลวงพ่อโสธรนะครับ อยู่ในกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะรายการนี้นะครับผมรายการที่ สามสิบ สี่ นะครับต่อที่รายการที่ สามสิบห้า นะครับผม รายการที่ สามสิบห้า จะเป็นพระกริ่งองค์นี้สวยๆแบบนี้นะครับผมวันนี้นะครับผมน้องทำโปรลดราคาองค์นี้สวยมากเลยนะครับผมนี่นะจะเป็นพระกริ่งนะพระกิ่งปู่ทิมนะครับผมพระกิ่งอ๋อนี่นี่พระกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับ <coughs> รายการนี้นะครับผมรายการที่สามสิบห้านะครับ ต่อที่รายการที่สามสิบหกนะครับผมจะเป็นหลวงพ่อปานนะองค์นี้นะครับผมหลวงพ่อปานขี่พญาครุฑนะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการที่สามสิบหกนะครับผมรายการที่สามสิบหกนะครับต่อที่รายการที่สามสิบเจ็ดนะครับผมรายการที่สามสิบเจ็ดครับพี่ๆครับจะเป็น รายการที่สามสิบเจ็ดจะเป็นพระศิวลีนะครับผมจะเป็นพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับนี่นะศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะอยู่ในกรอบแบบนี้แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับผมไปกันต่อเลยนะครับผมต่อที่รายการที่สามสิบแปดนะครับผมรายการที่สามสิบแปดครับพี่ๆครับจะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อแก้วนะครับผมหลวงพ่อแก้วเกสาโรอ๋อหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผมขออภัยด้วยนะพี่ๆนะมี <coughs> และใต้ฐานจะตอกเป็นพระปิดตาด้วยนะครับผม <coughs> ขออภัยด้วยนะครับวันนี้เสียงแหบไปนิดหนึ่งนะครับผม จะเป็นพระกิ่งปวเรศหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผม นี่นะครับรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบแปดนะครับต่อที่รายการที่สามสิบเก้านะครับผม รายการที่สามสิบเก้านะครับผมต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะจะเป็นองค์เล็กๆแบบนี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับผมนี่นะ พระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ รายการนี้นะครับผมรายการที่สามสิบเก้านะครับผมรายการที่สามสิบเก้านะต่อที่รายการที่สี่สิบนะครับผม รายการที่สี่สิบนะครับผมอันนี้ขออนุญาตซูมออกนิดหนึ่งนะครับผมจะเป็นชุดเบญจภาคีนะครับผมนี่นะชุดเบญจภาคีมีซุ้มกอนะครับผมนางพญาพระสมเด็จแล้วก็ผงสุพรรณแล้วก็พระรอดนะครับผมอยู่ในกล่องเดียวกันเลยนะครับผมรายการที่สี่สิบนะครับผมลองเปิดราคาอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาทฟรีค่าจัดส่งด้วยนะครับผมวันนี้พระสวยๆเยอะเลยอาจจะมีพระที่พี่ๆเคยเห็นในในคลิปบ้างแล้วนะครับผมน้องก็ อันไหนยังไม่ได้ปล่อยออกน้องก็เอามาปล่อยให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมเผื่อพี่ๆวันนั้นยังไม่ชอบแต่วันนี้อาจจะกลับมาชอบแล้วก็ได้นะครับผมวันนี้ทั้งหมดมีทั้งหมดสี่สิบรายการนะครับผมช่องมงคลพระเครื่องทั่วไทยนะครับผมช่องทางการติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สาม ห้า เจ็ด แปด หนึ่งนะครับพี่ๆครับนี่นะครับผมรายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมช่องมงคลพระเครื่องนะพระบูชาสององค์นี้ก็ยังยังอยู่นะครับผมน้องก็ปล่อยให้เช่าหาเหมือนกันพระอุปคุตนี่ก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับแม่ชีบุญเรือนก็ น้องปล่อยราคาน้องเปิดราคาอยู่ที่สี่ไอ้แปดร้อยบาทนะครับผมขออภัยด้วย แปดร้อยบาทนะครับผมเป็นเนื้อดินอันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับผมอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับผมช่องมงคลพระเครื่องนะครับผมขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ